อ่าตอนนี้ มาดูห้องเก็บของกันนะครับ อ่าเดี๋ยว เก็บหนังสือก่อนนะครับ รถจะมารับโอริโออีกประมาณหนึ่งชั่วโมงโอเครถทำงานนะครับ อะไรเนี่ยถ่ายรูปดูรูป รีไซเคิลอ๋อนี่ไงหนังสือมันอยู่ในตัวเรานี่นี่เองนะครับ อ่าตรวจสอบสภาพอากาศสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเผื่อฝนตกเผื่ออะไรอย่างงี้นะครับ โอเค โอเค โอ้ลูกเห็บตกเลยเหรอ โอ้ไม่ไม่นะวันที่จะออกไปทำงานด้วย อ่า โอเคไปทำงานได้แล้วโอโลจุ่มนม โอเค อ่า เฮ้ยมีรถด้วย <laughs> ถามอีก ตอนนี้ปล่อยเขาไปทำงานก่อนนะครับ ทำงานทำงานทำงาน อ่า อ่านทักษะการปรุงอาหารนะครับได้จากการที่เราอ่านหนังสือปรุงอาหารนั่นเองนะครับ อีกสามสิบเจ็ดวันนะครับวัยเขาถึงจะเปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่นะครับตอนนี้เขาเป็นหนุ่มสาวอยู่ โอเค เมื่อไหร่จะกลับบ้านเนี่ยคิดถึง โรเซ่ ตอนนี้คือว่า โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวสมัครเรียน จะว่างเปล่าวะ สวนสาธารณะสวยงามเงิน เออเร็วๆแน่เร็วๆแน่เร็วๆเซ่ลุยกับบ้านกับบ้านกับบ้าน ได้แค่นี้เองเหรอ แต่ว่าไม่เป็นไรครับผมชอบครับ ผมรักที่จะทำอาหารครับเย็ด ซื้อกีตาร์โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูก่อน กีตาร์เหรอ ห้องทำงานป่ะครับ อ่ อ ฟิลเตอร์ ผนังไม่ใช่ละ กิจกรรมในร่มนะครับ นี่ไง เห็นป่ะ มีไหมเอ่ย รู้สึกว่าจะไม่มีนะครับ ช่างเถอะ วันนี้ร้อยยี่สิบเอ็ดบาท แบ่งความทรงจำโอเค เดี๋ยวนะ เฮ้ย ง่วงนอนแล้วเหรอ อือหือ หิว เดี๋ยวเรากินข้าวก่อน ทานอาหารก่อน โอเค ปรุงคาโบนาร่า อ่ะ แล้วแต่เขาชอบเลยครับ อืม ใส่พริกไทยโรยลงไป แล้วก็ใส่เกลือ คนคนคนเข้ากัน แล้วก็กินเลย <laughs> มันเหมือนไข่ดาว ไอ้ไข่เจียว ยังไงอย่างนั้นเลย แดกสิครับ แดกเร็วๆ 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 กินเร็วๆนั่นเองครับ เออ เข้านอน โอเค รู้สึกว่ายังจะไม่เก็บ เขายังไม่เก็บจาน นั่นไง ว่าแล้ว ตื่นมาทำความสะอาด อาบน้ำ ขี้ ไม่ขี้ ไม่ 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 ปรุงไปแล้วนี่ ปรุงไปแล้ว ทำให้บ้านน่าอยู่ ตื่นตอน ตื่น ตื่นตอนสองทุ่มป่ะ เอ เอ็ม นี่มัน พี เอ็ม เอ เอ็ม เอ เอ็ม มัน โอ้โห มัน มันตื่นมาสองทุ่ม พระเจ้า อ๋อ ไม่ใช่สองทุ่ม อ๋อ สองโมงเช้าอีก ก็นึกว่าสองทุ่ม เป็นความสะเพร่าของผมเองนะครับ ที่ไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลย โง่ บรม มันทำไมไม่มีบาคาโลอะไรสักอย่าง My God ซื้อเดดแดกดาร์ดบอร์ด คือตอนนี้อยากทำให้มันเสร็จไปเร็วๆเลย เร็วๆสิ โอเค อันนี้เป็นทำง่ายสุดนะครับ ที่ทำให้บ้านน่า ไอ้ ทำให้บ้านสะอาดอะไรเนี่ย น่าอยู่อะไรเงี้ย อืมเร็วๆใส่นมแล้วก็จุ่มครีมแล้วก็แดกเลยเยี่ยม แงมแงมแงม เร็วๆเออกิน แล้วก็กินแล้วก็ต้องขี้ครับ มันไม่เก็บอีกแล้ว มันต้องปล่อยให้เป็นภาระของลูกหลานตลอดเลย สากกระเบือ โอเคนะครับตอนนี้ มันมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอหยุดก่อนหยุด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 ก่อนหยุดก่อน โอ้โห มีหลุมศพ ไม่ทราบว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ไหนวะ ร้านหนังสือ รับสัตว์เลี้ยงจากเพื่อนบ้าน อ๋อเนี่ยเนี่ย โอเคซื้อของ โอเคตอนนี้เขาขี่แท็กซี่มานะครับโอเคบ้ามามา โอเค อ่ะซื้อสินค้ากันเลย อ่า อันนี้ป่ะคาบาโลน่าใช่ป่ะ สิบเอ็ดบาทเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่ต้องการมาซื้อครับ เราต้องการมาซื้อประทัด มันขายไหนวะประทัด ซื้อประทัด ตรงไหนมีประทัด ไม่เอาโซมอก ประทัดอยู่ไหนเนี่ย นี่เหรอ อันนั้นสปานี่หว่า ที่ออกกำลังกาย มันอยู่ไหน ที่ตกปลา ไม่ต้องการ อะไรเนี่ย portable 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 อะไรเนี่ย อ่ะพร้อมโหลด portable คืออะไรเหรอ โอ้ช่างเหอะ กลับบ้านกลับบ้าน เรียนรู้ศาสตร์วาดภาพ ซื้อลานโยนโบลิ่ง ไม่มีตังค์ ซื้อ water slider ไม่มีตังค์รู้แล้วแล้วคุณอยู่ไหนครับ เอาบาคาโนน่าออกไว้ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปชั้นบน อะไรวะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย เราคนดัง โอ้ยากอีก คืนนี้เยอะสุดแล้วเรียนวาดภาพอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตซื้อ นี่ สมุดร่างภาพ ปะวะ อุ้ยแพงว่ะ ไม่เอา สามสิบบาท สามสิบ ร้อยสามห้าบาท เอานี้แหละครับ สมุดร่างภาพ เอา เอาวางไว้บนพื้นนี่แหละครับ โอ้โห อะไรที่สะดวก โอ้โห เงินเรานี่มันช่างตลกเหลือเกิน จะล้อเลียนว่าเงินกูน้อยว่างั้นใช่ป่ะ โอ้ my god ฝึกร่างภาพ รถไอติมมาอีกละ ไปละ โอ้เพิ่มขึ้นแค่ สามเหรียญต่อชั่วโมง เจ้านายมึงจะเคี่ยวไปไหน อันนี้ตอนนี้เป็นคนครัวหนึ่งอยู่นะครับ ยังกากอยู่เพราะงั้น อ่าทำงานปกติ อ่า อ่าเลียขาเจ้านายนะครับเลียขาเจ้านายเพื่อ อ่าให้ ระดับการทำงานของเราสูงขึ้น ยศอ่ะ เข้าใจปะยศอ่ะ อะไรเนี่ยร้องอาคาราโอเกะโอ้ เลียขาเจ้านายเสร็จยังวะ เฮ้ยหมา เฮ้ยมาขุดเลยเดี๋ยวนี้ ว่าอย่าให้ไล่นะอย่าให้ไล่นะ อะไรเนี่ย พัฒนาทักษะอ๋อ เกตคนขั้วสองสปีดรันเนอร์อ่า อ่าเป็น อะไรล่ะเรียก อะไรวะคิดไม่ออกช่างเถอะ ตอนนี้ครับรอ โอริโอจุ่มนมกลับบ้าน โอเคตอนนี้ เขา ก็กำลังร่างภาพนะครับ ชุดเขาก็เลยโผล่ออกมานะครับภาพมันก็กากๆอย่างเงี้ยแล้วผมปรับให้มันกากจะได้ไหมล่ะโอเคป่ะจบป่ะ เชดว่าอะไรเนี่ย โอ้โห มึงวาดนานมึงได้แค่เนี้ย ปังไอ้เหี้ยมึงวาดขโมยเหรอ เดี๋ยว รู้สึกว่ามันจะเก็บใส่ในกระป๋อง ไม่เอาหิวอยู่ มันกอดคาโบโลน่าแม่งมันอาหารเย็นนี่เอง ถึงเวลานอนแล้วสิ นอนเลยครับ อ่ามาทายกันว่าเขาไม่ได้เก็บจาน แน่นอนเลย นั่นไง นั่นไง คือจุดเกิดเหตุ ฟ้าร้อง โอเคนะครับตอนนี้ อ่า เขากำลังนอนอยู่ อ่าเราจะหาที่เรียนให้เขาได้แล้วนะครับ จากสมาร์ทโฟนนะครับ เราก็ต้องสมัครเข้าเรียนมหาลัยนี่เลือกหัวข้อนี้ โอเค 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 ตื่นแล้ว พอแล้ว ตื่น จบ หกโมงเช้าแล้ว ตื่น เอ้ย ทำไมต้องโทรข้ามผนัง หกร้อยยี่สิบเอ็ดบาท มีพันหนึ่งอ่ะ ไหวปะ อ๋อ วิจิตรศิลป์เนี่ยมันเป็นทาง พวกอาหารพวกศิลปะอะไรอย่างงี้นะครับ การทำอาหารดนตรีอะไรเงี้ย โอ้สองเทอมเกินไม่เอา ทุนตูก็ไม่ค่อยจะมี โอเคนะครับ ตอนนี้เราเสียตังค์ไปอย่าเพิ่งนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่า เดี๋ยวขอหยุดไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้ทักษะปรุงอาหารเขาก็เข้าระดับสามแล้วไม่รู้ว่าทำไม ไม่ได้อ่านอะไรเลย มันพัฒนาเอง อ่า ผมก็ จะมาเล่น The Sims สาม ในคืน เอ้ย ใน ในวันแรก อ่า ในวันแรกของ โอริโอจุ่มนมเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปสองนะครับ วัน ศุกร์ วันอาจจะวันจันทร์เลยก็ได้ อาจจะไม่ได้อัพคลิปยาวนะครับ ก็ ขอให้มีความสุขครับ โชคดี อ่า บ๊ายบาย